สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับจะเป็นเหรียญพวกเหรียญแจกทานเหรียญกฐินนะครับเหรียญที่ทำแจกหน้าวัดนะครับผมนี่ครับจะเป็นเหรียญรุ่นต่างๆนะครับเหรียญอ่าพวกนี้นะครับผมของหลวงพ่อนะครับอ่าแท้นะครับแต่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับผมเป็นงานจัดสร้างมาก็คืองานกฐินนะครับ อ่าแจกทานงานหน้าวัดนะครับหรือวัดนะครับผมจัดสร้างขึ้นมานะครับผมนี่ครับก็เหรียญก็จะมีหลายแบบนะครับผมก็จะเป็นเหรียญอย่างเหรียญนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับรวยๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผมวัดตะโกนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับผม เป็นพระใหม่นะครับเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยนะผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับพระราคาไม่ได้แพงแต่อย่างน้อยก็คือพระเป็นพระแท้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้จมูกหลวงพ่อมีตำหนินิดนึงนะครับยุบนะครับผมนิดนึงนะฮะนิดนึง นี่ครับตรงนี้ต่อคำว่ารวยนะครับผม นี่ครับตรงเหรียญตรงนี้ต่อคำว่ารวยนะครับผม นี่นะครับต่อคำว่ารวยนะครับแล้วก็เหรียญตรงนี้จะมีห่วงนะครับเจาะห่วงนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับเหรียญไม่ใหญ่นะครับเหรียญเล็กนะครับผม นี่ครับด้านข้างจะเป็นลายกระหนกนะครับผม ด้านหลังเหรียญนะครับ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับเป็นไก่นะครับผม นี่นะครับเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะอันนี้ก็โอ้นี้ก็ ปีนี้ปีหกห้าแล้วนะครับก็ห้าปีแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญรวยๆเฮงๆนะครับผมเหรียญต่อไปก็เป็นชนะจนนะครับชนะจนจะมีสองสองแบบผมไม่แน่ใจว่าสร้างมาอย่างละน่าจะสร้างมาหนึ่งแสนเหรียญนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสร้างมาหนึ่งแสนเหรียญเหรียญละ เหรียญละห้าหมื่นนะครับอย่าง เหรียญทองแดงห้าหมื่นเหรียญทองเหลืองห้าหมื่นนะครับผมนี่นะครับอย่างละห้านะครับอย่างละห้าหมื่นเหรียญนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับอยู่ในซีนนะครับผมจะเป็นเหรียญทรงรูปไข่ไม่เจาะห่วงนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับหลักร้อยนะครับผม นี่ครับ จมูกสวยด้วยหน้าหลวงพ่อครับคมนะครับผม หลวงพ่อรวยนะครับตัดขอบได้สวยนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับเหรียญไม่ใหญ่นะครับผม อันดับเลขนะครับ ห้าห้าสามศูนย์สามนะครับผมจะเป็นไก่นะครับรุ่นรวยชนะจนนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมปีน่าจะเป็น ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเหรียญเมื่อปีที่แล้วนะครับผม นี่นะครับก็จะมีสองพิมพ์นะครับผม นี่นะครับ นี่เลขโค้ดมองชัดไหมอยู่ในซีนนะฮะ ห้าห้า เก้าแปดหนึ่งนะครับผม นี่ฮะก็จะมีสองแบบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชนะจนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกนะครับผมเหรียญแจกทานพวกนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกทานเหมือนกันนะครับเนี่ยเหรียญแจกทานรุ่นรวยทางเดียวนะครับผม นี่นะครับอันนี้จะเป็นทรงเสมาพิมพ์เล็กนะครับผม ไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์เต็มองค์ นี่ก็จะมีสองพิมพ์เหมือนกันนะครับผมจะเป็นทองเหลืองกับ ทองแดงนะครับผม ทองแดงรมดำนะกับทองเหลืองนะครับ เนี่ยครับเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนกันนะครับรวยทางเดียวนะครับผม เนี่ยรวยปราสาติโกนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมาไม่เจาะห่วงนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อนะครับด้านล่างก็จะรวยทางเดียวนะครับผมนะครับแล้วก็ตรง ตรงนี้ก็จะตอกชื่อหลวงพ่อนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตอบว่ารวยนะครับผม นี่นะครับเหรียญสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับตอนนี้ก็ยังมีราคาอยู่นะครับก็เล่นหากันก็หลัก หลักร้อยนะครับหลักร้อยนะฮะ ก็มีเก็บนะครับก็มีเก็บผมก็มีเก็บไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนี่ยครับรวยทางเดียวนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมาเหมือนกันนะครับผมเสมาพิมพ์เล็กนะครับผม นี่ครับ อย่างน้อยๆนะครับพระใหม่เนี่ยเราเก็บก็คือพระแท้นะครับผมถ้าเราจะเล่นพระปีลึกๆเราก็ไม่มีความชำนาญนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรวยพันล้านนะครับผมเนี่ยรวยพันล้านนะครับหลวงพ่อรวยปราสาติโกนะครับภาชีนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับรวยพันล้านนะครับผม เป็นเหรียญนั่งพานนะครับไก่ด้านข้างนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับปราสาติโกนะครับ จมูกร้อยนะครับผม ด้านหลังนะครับ เลขโค้ด มองไม่ชัด แปดศูนย์สองสี่แปดนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ ก็จะมีไก่อยู่ด้านข้างนะครับผม นี่ครับสัญลักษณ์แห่งการทำมาหากินนะครับของหลวงพ่อเนาะนี่ครับสัญลักษณ์รูปไก่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผม อ่ารุ่นแจกทานเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นห้ารวยนะครับหรือรุ่นห้าแชะนะครับผม รุ่นห้ารวยนะครับของหลวงพ่อรวยนะเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากเหรียญให้ดูเอาออกจากซีนให้ดูนะครับเหรียญนี้ นี่ครับ ด้านล่างก็จะห้ารวยนะครับผม เนี่ยหน้าหลวงพ่อนะครับสวยงามนะครับผมด้านข้างขอบเหรียญเหรียญหนานะครับมีน้ำหนักนะครับเหรียญไม่ใหญ่นะครับประมาณสัก ใหญ่ประมาณเหรียญสองบาทเราได้นะครับเป็นทรงรูปไข่นะครับผมไม่มีห่วงนะครับ เนี่ย หลวงพ่อรวยปาสาติโกนะครับ รายละเอียดยันนะครับคมชัดชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย เหรียญสวยนะครับเหรียญสวย แล้วก็เหรียญต่อมานะครับจะเป็นเหรียญนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ใครมาปล่อยผมก็เก็บนะครับ เหรียญราคาไม่สูงมากอ่ะผมว่าเก็บได้ก็เก็บนะครับผมเป็นเหรียญที่หลวงพ่อที่เราศรัทธานะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญนะครับผม อ่าหลวงพ่อรวยปาสาติโกจะเป็นเหรียญสอนฤทธิ์นะครับสกุลเดิมนะครับจะเป็นนามสกุลเดิมของหลวงพ่อรวยนะครับผม เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านบนจ่องห่วงนะครับผมด้านล่างเป็น น่าจะเป็นอ่า พันนารายณ์แผงสอนนะ นะครับผมนี่เป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ เหรียญสอนฤทธิ์นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับพญาไก่นะครับแล้วเป็นยันของหลวงพ่อนะครับปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับเหรียญนี้ต้องบอกว่าแท้ทันหลวงพ่อนะครับผมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะ นี่ครับเป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นนะครับเพื่อให้เกียรติของหลวงพ่อนะครับก็คือใช้ ขออนุญาตหลวงพ่อใช้นามสกุลนะครับของหลวงพ่อมาจัดสร้างเป็นเหรียญนะครับผม เขาถึงบอกว่าเป็นเหรียญสกุลเดิมหลวงพ่อรวยนะครับผม รุ่นสอนฤทธิ์นะครับรวยรวยนะครับผมนี่นะครับ เราก็มีอย่างประมาณสักอันนี้อันนี้ห่วงจะเจาะห่วงนะครับนี่นะครับ ผมมีประมาณสักสิบกว่าเหรียญนะครับผม นี่นะครับ ผมก็เก็บพระใหม่นะครับพระเก่าก็ก็เก็บนะครับเก็บเฉพาะพระที่ที่เรามองมองออกนะครับส่วนพระ อ่าเก่ามากๆถ้ามองไม่ออกผมก็ไม่ไม่ไม่กล้าเล่นนะครับเพราะอย่างผมก็ไม่ใช่เซียนพระนะผม ผมแค่ชอบเก็บนะครับชอบเก็บหลวงพ่อที่เราศรัทธานะครับผมราคาไม่สูงมากเราก็เก็บนะครับเก็บหมดนะฮะเหรียญละร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยก็เก็บหมดครับ เวลาเราจะเก็บพระเราก็เลือกด้วยนะครับก็ดูนะครับเราเราชอบแบบไหนคือถ้าจะหวังจะแบบเก็บแล้วเพื่อจะมาเอากำไรคุณต้องก็ต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าพระนี่ออกมาเยอะมากนะครับพอออกมาเยอะเนี่ยเราก็ต้องเลือกเก็บนะครับรุ่นที่เราชอบนะครับรุ่นที่เราศรัทธานะครับไม่ใช่ว่าเราจะเก็บทุกรุ่นมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับอย่างผมผมชอบผมก็เก็บนะครับบางคนถามว่าเก็บเช่ามาทำไมเยอะแยะคือตรงนี้เราเช่าเพราะเราศรัทธานะครับผมส่วนผมไม่ได้หวังว่าเช่ามามาแล้วแบบโอ้จะมาเก็งกำไรหรือจะเอามาปล่อยนะครับมันมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างผมผมก็แค่ชอบเก็บผ้านะครับอีกอย่างผมเป็นร้านคอมพิวเตอร์นะครับผมผมเป็นร้านซ่อมคอมผมไม่ใช่ อ่าร้านเช่าพระนะครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสตรงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเอาพระใหม่ๆมารีวิวให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ